สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนครับ วันนี้เราจะนำมาห่อใบตองแล้วก็ปิ้งด้วยเตาถ่านนะครับทำให้ตัวขนมเนี่ยมันมีความหอมของใบตองด้วยนะครับ ส่วนตัวแป้งด้านในนะครับก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบนะครับ แล้วก็มีความมันความหอมของมะพร้าวอ่อนด้วยนะครับเป็นขนมไทยที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับ แล้วตัวแป้งเนี่ยเราใส่มันม่วงเข้าไปด้วยนะครับทำให้ขนมออกมาสีม่วงสวยงามมากเลยนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆทำทานทำขายทำไปทำบุญได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกก็จะเป็นใบตองสำหรับห่อขนมนะครับ แล้วก็ไม้กลัดครับ ต่อไปเป็นมันม่วง 250 กรัม เราปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นแป้งข้าวเหนียว 100 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 30 กรัม น้ำตาลปี๊บ 50 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม กะทิ 120 มิลลิลิตร มะพร้าวอ่อนขูด 1 ลูก เกลือเศษ1/8 ช้อนชาครับ ขั้นแรกเรามาเริ่มด้วยการนึ่งมันกันก่อนนะครับ เรานำมันม่วงลงไปนึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะครับพอครบ 15-20 นาทีเพื่อนๆลองดูเนื้อมันจะแตกออกแบบนี้นะครับ หรือใช้ส้อมจิ้มดูก็ได้นะครับ ถ้าทะลุง่ายๆก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็นำมันม่วงมาบดให้ละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อที่ละเอียดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเรานำแป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อม ลงมาผสมกับมันม่วงนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย เราก็บีบขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขยำไปเรื่อยๆจนแป้งกับเนื้อมันม่วงเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปครับ เติมไปแล้วก็ขยำไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ เราก็จะได้เนื้อแป้งเนียนๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครับ แล้วก็ขยำคลุกเคล้าตัวแป้งกับเนื้อมะพร้าวให้เข้ากันครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวแป้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมใบตองสำหรับห่อนะครับ Daddy ใช้ทั้งหมด 2 แผ่นนะครับ แผ่นใหญ่จะมีขนาดความกว้างประมาณ 1 คืบนะครับ หรือประมาณ 20 เซนครับ แผ่นเล็กก็ประมาณ 10-15 เซนครับเรานำมาวางซ้อนกัน จากนั้นเราก็ตักขนมใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็พับใบตองเข้าหากันนะครับ แล้วเราก็ใช้ไม้กลัดกลัดหัวแล้วก็กลัดท้ายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ตัดใบตองส่วนที่เกินออกนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใช้ใบตอง2แผ่นมาวางซ้อนกันนะครับ จากนั้นเราก็ตักขนมใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้ว daddy ก็พับใบตองมาชนกันนะครับ แล้วก็ม้วนลงไป จากนั้นเราใช้ไม้กลัดกลัดหัวแล้วก็กลัดท้ายนะครับ ดูตรงขนมด้วยนะครับ เราอย่ากลัดจนใกล้จนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราย่างเนี่ย ขนมมันอาจจะแตกออกมาได้นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกชิ้นเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำมาปิ้งไฟนะครับ วันนี้ daddy ใช้เป็นเตาถ่านนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ปิ้งไปเรื่อยๆจนขนมสุกเลยครับ เราก็นำมาวางเรียงกันให้เต็มเตาแบบนี้เลยนะครับ พอใบตองด้านหนึ่งเริ่มเหลืองแล้วเราก็กลับด้านครับ เราก็ปิ้งให้เหลืองหอมทั้งสองด้านเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใจเย็นๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ ตัวขนมมันถึงจะสุกถึงข้างในนะครับ แล้วใบตองก็จะไม่ไหม้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงเนี่ยตัวใบตองมันจะไหม้ดำแล้วก็ไม่สวยนะครับ นี่นะครับ เราก็กลับไปกลับมาสัก2รอบนะครับ จนขนมด้านในเนี่ยสุกลองใช้นิ้วจิ้มดูก็ได้นะครับ ถ้าตัวขนมมันเริ่มแข็งขึ้นมา ก็แสดงว่าสุกใช้ได้ครับ เราก็ตักใส่จานมาพักไว้ให้อุ่นๆก่อนนะครับ พอขนมเริ่มเย็นลงแล้วเราก็นำมาแกะทานได้เลยครับ นี่นะครับ ตอนอุ่นๆร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวขนมเนี่ยจะมีความเหนียวนุ่มหนึบนะครับ รสชาติหวานมันแล้วก็มีความหอมของใบตองที่เรานำไปย่างด้วยนะครับ ส่วนตัวมะพร้าวอ่อนที่อยู่ข้างในนะครับ มันก็จะมีความกรุบกรอบนะครับ ทำให้ขนมเนี่ยมันมีความอร่อยเพิ่มมากขึ้นครับ นี่นะครับ ตัวขนมที่เราใส่มันม่วงเข้าไปนะครับ มันก็จะมีสีออกสีม่วงๆนะครับ ทำให้ดูหน้าตาน่าทานนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถทำไปทำบุญทำแจกทำขายหรือว่าทำไปให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ รับรองว่าถ้าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ